สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนแบตเตอรี่ของเรานะครับ ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันทำงานได้ไม่ดีนะครับ เริ่มใช้งานได้สั้นลงนะครับ หรือว่าเริ่มมีอาการแบตกระโดดนะครับแบตแบบประมาณลดลงทีละ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยปกติแบตมันต้องลงทีละเปอร์เซ็นต์นะแสดงว่าแบตน่าจะเริ่มทำงานผิดพลาดแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำแอปที่จะช่วยกู้ประสิทธิภาพการทำงานของแบตเนี่ยให้มันเป็นปกติดีมากขึ้นนะชื่อแอปว่า Battery Repair Life New สองพันสิบเก้า นะฮะโอเค เราเปิดแอปขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะให้กดปุ่ม Start ไปนะครับ กดอนุญาตไปด้วยนะครับ เพื่อให้แอปมันเขียน ข้อมูลนะครับ ลงไปในตัว Android ของเราได้นะฮะเสร็จแล้วให้กดปุ่ม Scan นะครับ ตัวแอปนะครับมันจะทำการตรวจสอบแบตเตอรี่นะฮะ ว่าสภาพแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเป็นยังไงอยู่ไอ้บล็อกสีเขียวเนี่ยคือ เซลล์แบตที่มันดีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาตรวจสอบพักหนึ่งนะฮะก็รอดูนะครับส่วนอันที่เป็นสีแดงนะครับก็คือเป็น inactive นะครับคือเป็น ตรงเซลล์ที่มันไม่ทำงานนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้แบตเตอรี่ของเรานะครับทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ สีแดงนี่คือไม่ทำงานเลย ส่วนสีส้มเนี่ยก็คือทำงานได้ไม่ดีนะครับ ส่วนสีที่เป็นสี ฟ้านะฮะที่กำลังกระพริบกระพริบอยู่ก็คือจุดที่เขากำลังทำการตรวจสอบอยู่นะฮะเราให้เรารอนะครับจนกระทั่งมันตรวจสอบไปจนครบทุกบล็อกนะครับ อ่าตอนนี้ของผมตรวจสอบไปประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อ่าตรงนี้เสร็จแล้วนะคะให้กดปุ่ม Repair สีฟ้านะครับอ่าเราจะเขาจะมีสรุปมานะฮะของผมเนี่ยก็แบตเตอรี่ทำงานปกติดีเนี่ยสุขภาพดีก็คือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ต่ำเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซลล์ที่ทำงานเลยเนี่ยมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเรากด Repair ไปนะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการ เคลียร์พวก cache file นะคะหรือไอตัวไปทำการ calibrate นะครับตัวแบตเตอรี่นะฮะ เวลาให้เราตรวจสอบแบตตัวนี้นะครับคือไม่จำเป็นจะต้องแบตครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทำตอนไหนก็ได้นะฮะแต่แนะนำว่าให้ทำประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ มันจะเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของตัวแบตเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นการไปเคลียร์ตัว เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนไอตัวประวัตินะฮะการทำงานของตัวแบตนะให้มันทำงานได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับอ่ะพอขึ้นสีเขียวอย่างนี้ก็คือเป็นการ repair เสร็จแล้วนะฮะก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะฮะในส่วนของ ปุ่มแถบตรงกลางเนี่ยก็จะเป็น คอนโซลนะฮะที่ไว้ดูเรื่องอุณหภูมิของตัวแบตเตอรี่ต่างๆนะฮะด้านบนก็คืออุณหภูมิของ แบตเตอรี่ของเรานะคะถ้า ไม่เกิน สี่สิบ องศาก็ถือว่าปกตินะฮะถ้า หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยค่อยไปกังวลนะฮะเพราะอันนี้ของผม ยี่สิบเก้าจุดสาม เนี่ยว่าอาจจะอยู่ห้องแอร์นะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีประสิทธิภาพบอกนะครับมีขนาดไซส์แบตนะฮะแล้วก็แบตทำการ discharge อยู่เพราะว่าไม่ได้เสียบตัวปลั๊กอยู่นะฮะอันที่สำคัญก็คือ healthy นะฮะตรงนี้ให้ดูนะฮะถ้า good อยู่เนี่ยก็ไม่ต้อง ตกใจอะไรนะฮะแสดงว่าแบตปกตินะครับอ่าในส่วนของ setting ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอ่า โอเคก็แนะนำให้ทำประมาณสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็พอนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราใช้งานครั้งสุดท้ายไปแล้วเนี่ย เมื่อ ผ่านไปเท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็ทำไป ห้าสิบเอ็ด วินาทีที่ผ่านมาแล้วนะครับโอเคนะฮะก็ อาทิตย์หนึ่งก็ทำสักครั้งหนึ่งนะครับก็โอเคขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ